สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Minlada ศาสีอริยธนาคุณ ชื่อเล่นชื่อมิน อยู่ชั้นป สามทับหนึ่งเลขที่ แปด วันนี้จะมาเล่าเรื่องการผจญภัยใต้ท้องทะเลของมินและครอบครัวค่ะ วันหนึ่งมินและครอบครัวเตรียมตัวไปทะเลค่ะ มินและครอบครัวเดินทาง ในที่สุดก็ถึงมินพูด พ่อแม่พามินไปที่ห้องพัก มีเตียงอยู่สามเตียง มีสองห้องน้ำ มีทีวีหนึ่งเครื่อง มีหนึ่งตู้เก็บของ พ่อแม่และมินเริ่มเก็บของเข้าตู้ และเริ่มไปเช่าแว่นกันน้ำและขึ้นเรือ พอมินและพ่อแม่ดำลงไปก็เจอปลาการ์ตูน ปลาลายเสือ ปลานกแก้ว พ่อแม่และมินว่ายน้ำเพลินไปหน่อย จนว่ายเข้าไปในเขตของฉลาม ฉลามตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาหามินและพ่อแม่ มินและพ่อแม่ว่ายน้ำเร็วมากเมื่อหนีฉลามตัวนั้น จนมินและครอบครัวว่ายน้ำรอบโขดหินใหญ่ๆไปห้าสิบรอบ ฉลามว่ายน้ำตามมินและครอบครัวจนอ่อนแรงจึงกลับไปหาฝูง มินและครอบครัวขึ้นเรือและกลับห้องพัก พอมินและครอบครัวไปที่เตียง มินและครอบครัวก็หลับทันที เช้าวันถัดมา มินและครอบครัวเดินทางกลับบ้าน วันหยุดนี้เหนื่อยจังเลยนะคะ มินพูด ใช่จ้ะ พ่อแม่พูด นิทานจบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ